และนี่ก็คือ WPM PRIMUS ครับผม เอาละครับผมปาดเลยครับ ปาดนิดนึงครับผม เรียบร้อย โอเค แกะไอตัว bubble ของมันออกไปให้เรียบร้อย อาจจะมีเละเทะบ้างไม่เป็นไรนะฮะแต่อย่างน้อยอย่าให้เครื่องมันพัง เทคนิคในการแกะนะครับ ก็ กรึบแล้วดึงออกมา แต่ละมุมนะฮะ มันก็จะปลดล็อกตัวมันเอง มันจะดึงยังดึงไม่ได้ บีบอย่างเงี้ย จับบีบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเอาใหม่อ่ะเดี๋ยวดึงให้ดูใหม่ บีบนะครับ บีบดึง มันอาจจะมีมานานแล้วแหละเราไม่เคยเห็น ตัวนี้ก็เก็บไว้ใส่กล่องหนึ่งมัน คือพยายามเก็บกล่องมันเอาไว้อะดีสุด เพราะว่าเวลาขายมันได้ราคา คิดถึงตอนขายด้วย แต่ถ้าบางคนแบบฉันซื้อมาไม่เน้นขายเงี้ย ก็ไม่ซีเรียส อ่ะ ดูเลยครับ เฮ้ยหลดไหม ดูกล่องเขาดิโคตรดีเลย เรียงมาโคตรแบบมาตรฐานเลยอะ WPM ฮะ รวยแล้วไงตอนเนี้ย พอรวยเสร็จเขาก็จัดมาอย่างดีเลย คู่มือ ภาษาอังกฤษล้วน โอเค ไม่มีภาษาจีนแล้ว นี่ อ่ะไว้อย่างนี้ก่อน ของเขามาตรฐานมากนะ กับราคานี้ โอ้ basket ก็มี low flow ให้นะฮะ แล้วก็ high flow ให้แล้วด้วย 20 กรัม แล้วก็สลับ single shot นะฮะ แล้วก็เป็น blind filter มาดูนี้เขาให้มาเดี๋ยวนี้เป็น spout คู่อยู่นะ แต่ให้มาแค่อันเดียว bottomless สามารถซื้อได้ที่โอกาสนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าของจะเหลือแค่ประมาณ 3 ด้ามเท่านั้นเองนะฮะ เฮ้ย มี tamp สวยว่ะ tamp สวย น่ารัก นี่ WPM เจ๋งเจ๋ง แต่ไม่ได้ใช้หรอกเก็บไว้ เอาไว้ทับกระดาษ อ่ะ มาดูนี่กัน แป๊ว มีที่ล้างหัวกรุ๊ปนะฮะ นี่ แปรง แล้วตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ติดข้างเครื่อง เอาไอตัวหลอดถังน้ำมันอะเอาไว้ติดข้างเครื่องที่เขาบอกนะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนี่ก็ใหม่จริงๆ แล้วก็หัว steam เดี๋ยวค่อยดูอีกทีเขามีให้หรือเปล่า มีผ้าให้นะครับ สวยมากผ้า ไมโครไฟเบอร์แน่นอน เฮ้ย มีที่ tamp ให้ด้วย น่ารักว่ะ ไม่ได้ใช้เลยพวกนี้ก็เก็บไว้ ถ้าสมมุติว่ากะว่าจะเหมือนกับคนเล่นรถอะซื้อมาขายไปอะพยายามเก็บของพวกนี้ให้ดีๆ ถ้าคนชอบแบบนวัตกรรมไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆเราก็เหมือนกับเราได้เล่นของใหม่ๆเนาะเวลาขายของราคามันจะไม่ค่อยตกมาก เพราะฉะนั้นสำหรับคนเล่นแบบครูอะครูก็จะแบบดูแลเครื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เด็กแบบใช้มันรุนแรง เพราะเราคิดถึงตอนขายด้วย พวก flare หรือของอะไรของครูอะมือสองครูแม่งใหม่ที่สุดแล้ว ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเอาไว้สำหรับแยงรูที่มันตัน แมปแมปแมป นะฮะอ่ะมาดูชั้น2มีไหม ไม่มีแล้ว โอเคดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้ถ้าไม่ได้ใช้ครูแนะนำว่าเก็บให้ใหม่และสวยไว้ตลอดนะครับ ราคาจะได้ไม่ตกตอนขายนะฮะ ตัวนี้ครูซื้อมาใช้งานเองเลยด้วยนะ เราได้ซื้อราคาพิเศษอยู่แล้วเพราะเราขายเอง เราเป็น dealer เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิทธิ์ก่อนนี่อ่ะหลอดแท้งน้ำของมันครับ มาดู ตัวมันสามารถดูดน้ำจากถังอื่นได้เลยนะ แต่เนี้ยเขาแถมมาให้ด้วยสำหรับ home use เพราะว่าแบบ home use อ่ะชอบเลยแหละมันมาครบแล้วโคตรสวยเลยดูดิ โอ้โห นี่ แล้วก็ต่อที่ตูดเครื่องมันเดี๋ยวครูเอาไว้ตรงนี้ก่อน คุณดูเข้ามาดูนะครับเอาออกไปก่อน กล่องเขาทำอย่างนี้สมัยนี้ทำดีดีเนาะนี่มาครับถึงตัวเครื่องมาแล้วครับ สำหรับคนหลังเสียแบบครูนะฮะจับเครื่องมันดีๆนะครับแล้วก็ดึงมันออกมาอย่างเงี้ย โอเคย่อตัวนะครับอย่าก้มตัวโอเค เอาดูกันนะฮะโอ้ยออกมาแล้วอ่ะก็จะมีสายนี้ สายน้ำดี น่าจะอยู่นอกตัวนะฮะส่วนน้ำทิ้งเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเข้ามาดูครับผมเรียบร้อย เฮีย สีโคตรเนียน เป็นแบรนด์เดียวที่ไม่มีใครก๊อปได้ไม่รู้ทำไมลิขสิทธิ์เขาหรืออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครทำตามทันเลยอะ WPM อะ ชื่อเสียงก็ดีเครื่อง steam มาก่อนส่งให้แชมป์ใช้จนมันดังแล้วจนเขาผลิตเครื่องมาแบบจริงจังอะ เอาจริงว่าเป็นตัวเดียวที่รู้สึกว่าไม่มีใครก๊อปเนาะพลาดครับ งานดีมาก คือชอบวัสดุของ WPM อย่างหนึ่งคือเขาทำมาแบบไม่กักอะ เหลี่ยมๆมินิมอลที่ชอบเนี่ย นี่เขามีน้ำมาด้วยนะน่ะแสดงเขา test เครื่องให้ด้วยนะ คือไม่ต้องนอยนะครับเวลามันเกิดแบบเราซื้อเครื่องบดมาแล้วเราเห็นผงนิดๆหน่อยๆอ่ะมันเป็นการ test ของโรงงานดีกว่าเขาไป test ให้เลยแล้วเราต้องมา test เองอ่ะมา calibrate เองอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาก็จะ test ก่อนที่เราจะมาถึงเราว่าโอเค จะได้ไม่เสียเวลาส่งซ่อมไว้ง่ายๆอันนี้เรื่องจริงนะครับ ทุกแบรนด์เลยเวลาเขา test เครื่องเขาต้อง test มาจากศูนย์ก่อน อย่างบางคนนำเข้ามาคนนำเข้าก็ต้อง test ก่อนด้วยเนี่ยใหม่กิ๊บเลย เอาไปแล้วครับผมไม่หนักไม่หนักอย่างที่คิด คือก็ไม่ใช่เบาโหยงด้วย ตัวนี้มัน20โลอ่ะนะครับ เป็นไง ดูความเนียนความงาม โหยเนี่ยชอบ paddle อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางขึ้นบนหิ้งเลยนะครับผมเอาไว้สำหรับบาร์ที่ครูจะใช้ทดลองเลยแล้วกันวางเลยนะครับผมท่านผู้ชม วางอย่างนี้ครับแกร็บเสร็จแล้วก็วางเข้าไป สวยงามส่วนปลั๊กนะฮะนี่ เขาเป็นแบบสามขาอย่างนี้สามขาจีน มีตัวแปรหาซื้อไม่แพงอันนี้จัดการใส่ได้เลย นี่นะครับถังตรงนี้ เราก็จะเอามันไปล้างก่อนนะครับเพื่อสุขอนามัย ดึงอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เอาแท้งเนี่ยไปเติมนะครับแล้วพอได้น้ำปุ๊บเสร็จคุณก็กดตรงนี้เนี่ยมันมีตัวกั้นอยู่ตัวอั้นอยู่นะครับพอใช้เสร็จคุณก็มาเสียบอย่างนี้ปัก อันนี้ถอดไป ดูที่แกะยังไงแกะง่ายๆครับแปะอย่างนี้เลย โอ้โห กลิ่นเหมือนตอนแบบว่าได้ตู้เย็นใหม่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวไปล้างก่อนนะฮะแล้วก็จะมาใส่น้ำให้ดูแล้วก็เปิดเครื่องเลยดูซิว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่พร้อมในการสกัดนะครับ maximum นะครับถ้าสมมุติว่าตรงขีดตรงนี้เลยเนาะมันมีขีดคำว่า max อยู่นะตรงนี้จะได้ 1,500 ml ตอนนี้เราก็เทไว้แบบเผื่อๆสวยๆนะฮะพอมันมีแรงดันใช่ไหมตอนนี้มันเสียบนะน้ำก็พุ่งมาเลยครับเพราะฉะนั้นถอดด้วยนะฮะดึงครับตรงนี้ครับเข้ามาใกล้ๆเลย แมปเอาสลักออกนะครับแล้วก็จิ้มมันเข้าไปอย่างนี้ เติมน้ำเข้าไปในถัง ดันเข้าไปปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยมันก็ล็อกแล้วถ้าจะออกนะครับมันเหมือนกับที่กรองน้ำอ่ะก็กดดันเข้าไปแล้วก็ค่อยดึงมาเนี่ยเอาเล็บดันเข้าไปสลักมันแล้วก็ดึงปึ๊บออกมาได้เนี่ยล็อกแล้วก็ให้มันล็อกเลยเนี่ยมันก็แน่นเลยนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ถังอย่างนี้ เอาว่าคนได้เครื่องไปก็ดูคลิปนี้แล้วกันเสียบก่อนแล้วค่อยใส่ตัวนี้นะครับ อ้าวไปน้ำก็เข้าเครื่องแล้วเชี่ย มาดูกันคราวนี้เปิดเครื่องฮะหาซื้อได้ตามแอปส้มแอปฟ้าทั่วไป อันนี้ครับเสียบเข้าอย่างนี้เลยครับ WPM ชอบไปอย่างเงี้ย ไม่มีปลั๊กเผื่อคนไทยเลยไม่เผื่ออะไรเลย มา เสียบปลั๊กนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นพวก dimension ให้ตรงนี้นะครับเว้น space ให้หน่อยก็ตามนี้เลยนะครับไฟเท่าไหร่รายละเอียดเท่าไหร่เกี่ยวกับอุปกรณ์มันทั้งหมดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีในการต้ม boiler ของมันให้ร้อนพร้อมสกัดครับผมไปกดแล้วครับกดตรงนี้ เร็วๆนะครับ ไป มาแล้วเฮ้ย เชด มันมาแล้ว ลืมถอดอะไรหรือเปล่าวะ เหมือนกับตอนที่ทำไอ้เครื่อง steam อะของ WPM อะลืมถอดสลักอะไรบางอย่างอะเครื่องมันควันขึ้นต้องระวังนะฮะ นี่แหละผลของการอะไรไม่อ่าน manual นะ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ดูครับ preheat มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะว่าพอมัน loading เสร็จของมันนะมันก็จบแล้วเราก็พร้อมใช้ครูก็จะดูเวลาไปด้วยว่าเท่าไหร่ มีอะไรผิดสังเกตไหม
ลงเรื่อย
ถ้าน้ำลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวครูเอาน้ำมาเติมดูแล้วเราต้องใช้ไอเนี้ยดูดถังตรงเลยก็ได้ถ้าเราอยากจะไปออกบูธเนาะเพราะนั้นอันเนี้ยอาจจะแบบแค่ home use ไงมันต้องเติมบ่อย เจ๋งดิเขาคิดมาให้หมดแล้วนะครับดูเล loading ใกล้เสร็จยังเพิ่งเริ่มเอง ใส่ไปเยอะๆเลย เฮีย ตื่นเต้นว่ะทำไมคุณต้องตื่นเต้นด้วยวะเหมือนว่าเด็กได้ของเล่นใหม่เลยอะ feel เนี้ย อ่ะรอไปครับผมตัดเดี๋ยว ถ้ามันเสียก็คือเครื่องแรกอะที่ครูทำพังอะนะเนี่ยระหว่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจครูอะตกใจ <laughs> ทำให้ดูถ้ามันเสียก็คือเครื่องกูอะเครื่องแรกเครื่องครูผ่านไปแล้ว4 นาทีนะครับ ก็เมื่อกี้มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือควันขึ้นเหมือนกับว่าทำงานของมันอะช่วงนี้ก็นิ่งแล้วดูน้ำที่เขาเป็นไงบ้างก็ไม่ได้ดูดน้ำเพิ่มแล้ว มันเหมือนตอนนี้คือมันคือการต้มอะนะครับมันเป็น boiler ที่เป็น dual boiler ด้วยนะบอกก่อน เป็นแบบสามารถ steam แยกกับการสกัดได้เลยเจ๋งอะ ราคาแบบ 60,000 มีทอนอะ ทำไมไม่ซื้อ รีบซื้อมาเป็นหัวแถวกันเถอะเฮ้ย ซื้อที่ไหน โอกาสสิเพราะซื้อแล้วได้ความรู้ ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แหละ ตอนเนี้ย แต่ซื้อแล้วได้ความรู้อะที่โอกาครับ เพราะครูให้จริงให้ลึกให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติครับในการสกัด แล้วเราจะไม่มีปัญหาเลยทำไมเบอร์บดเป็นอย่างนั้นจะใช้เบอร์บดอะไรอุณหภูมิอะไรครับ ถามไม่มีวันจบแหละอ่ะนี่จอขึ้นแล้วครับผม5 นาทีปุ๊บเสร็จจอขึ้นแล้ว ก็แสดงว่าใน5 นาทีเนี่ยมันทำความร้อนได้แล้ว เราลองดูนะกดตรงนี้ พร้อมใช้งานแล้วครับ5 นาทีเองนะครับผม พร้อมไหมถือว่าพร้อมไหม มาไหม น้ำเข้าระบบหัวมาแล้วเดี๋ยวน้ำก็ได้ดูดไปเรื่อยๆดูดิเฮ้ยดูตรงนี้ได้เห็นการทำงานจริงจังเลยว่ามันดูดไปเรื่อยๆเห็นปะ โอเค ช็อตแรกๆเราไม่แดกกันอยู่แล้วแหละ มันกลิ่นจากโรงงาน อาจจะแบบหาเบอร์บดไปเรื่อยๆกู อยากจะยำสัก10 ดอกเลยด้วยซ้ำหาให้ไปเรื่อยๆเลยอะเห็นแล้วมันอยู่ใต้ตรงนี้เว้ย เหล็กตรงเนี้ย ไม่รู้มันล็อกยังไงนะแต่มันล็อกอย่างเงี้ย เนี่ยมันเหมือนอะไรสักอย่างตรงเนี้ยเออ มันมีของมันอยู่อะน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะอ่ะแต่มันล็อกตรงนี้ได้กับเครื่องไอ้แทงเนี้ยซึ่งเราก็เดี๋ยวเราเน้นไปออกบูธก็ไปแบบต่อถังตรงเลย ปริมาณเยอะกว่านะครับ แล้วก็นี่เขาให้ความสำคัญกับเรื่อง steam มากฮะเพราะหัวเขาเปลี่ยนมาให้สองแบบได้เลย นี่หัวแบบ3รูนะฮะ นี่กับแบบ2รู ชอบแบบไหนก็เปลี่ยนแบบนั้นได้เลยครับ หัวบัวเขา หัว steam โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราเริ่มสกัดกันเนาะ